อีเซกเรฟอร์เกตชูอีเซกเรฟอร์เกตชู ดีวะเอาไหมสเกตเฮโรฟูสเกตเฮโรฟูกูดะ ว้าวโพดดีวะ โอ้เย่ เอาเรื่องป้องไปนะครับเมื่อนี้เราจะมาจัดมัดไม่ สวยสวยเป็นไหนเบื้องกันมัดไม่ไปน้องนะ Free Fire X One Punch Man แก้วอันดับแรกกดไลค์คนละหนึ่งโบกนะผมน้องนะกดไลค์มาครับผมนะผู้ใดกดไลค์ขอให้มันหมันนะครับผมผู้ใดเขาว่าบึ้งไม่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดซุบองให้ข่อยบ้างนะมากดไลค์มาคนละ800,000มื่อนี้ผมจะมาจัดกับผมนะว่ามันจะเบิดหลายสำไหนนะคอมเมนต์มาบอกกันได้บ้างนะเบิดจากเพชรได้มัดเนี่ยได้มัดเนี่ยผมต้องการมัดกระทะทั้งครับผมนี่นะสลับมัดไหม ซวกไปหมอ แล้วก็ท้าทางไอ้เซกเรฟอร์เกตชูไอ้เซกเรฟอร์เกตชู เท่ดีวะเอาไหมสเกตเฮโรฟูสเกตเฮโรฟูกูดะ ว้าวโพดดีวะ เบิร์ดจากเพชรคอมเมนต์มาบอกกันซูมเอาของสองชิ้นที่เราไม่อยากได้หน้ากากไปแล้วก็กระเป๋าไปมีแล้วกดยืนยันพี่น้องเอาของสองอย่างออกนะเริ่มจวด อย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมกดไลค์นะ9เพชรครับผมเอาละ หมุน9กดไปบ่ได้ดอกอันแรกบ่ได้ดอกออกอันสุดท้ายเสียคอยเนี่ยแก้ว ว่าแล้ว บวกอีก39สวยบวกอีก59
ดีครับอ้ายไก่
บวกอีก99สวัสดีครับขอบคุณได้หลายเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ สวัสดีครับจวด บึงไหนวะบ่ได้อีก บวกอีก199เอา กด เอามัดได้เลยโอ้ my god มัดได้แล้วพี่น้องมัดได้แล้วนะฮะ ใส่มัดคอยเนี่ย405เพชรนะเมื่อกี้405เพชรได้มัดเลยเขาอยากได้ทาฮักว่าเขากดอีกบวกไปอีกบวก299กด ออกเลยนั่นว่าออก บวกอีกหัวออกสุดท้าย5ขวบบวก399ไปไม่ต้องกด อุ้ยไหนเลยอ่ะอู้ไม่ต้องซื้อของเพลงแก้วไม่ต้องอู้นะสวยได้ทาฮักแล้วสวยอ่ะสุดท้าย499ประหยัดไปอู้ได้วะเฮ้ยบ่ออกสุดท้ายอ่ะ นะทั้งมัดทั้งทาทั้ง1,100กับอีก3เพชรพี่น้อง 1,100 กับอีก3เพชรนะครับแก้วว่าจะไม่หัวซาแล้วนะ 1,100 กับอีก3เพชรพี่น้องเบิร์ดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกคอยไป ซุปเจ้าเบิร์ดหลายปานใดพี่น้องคอมเมนต์บอกกันมาครับผมโอ้โหนะฮะ เขาร้านค้าก่อนเขาจะไปซื้อของ ซื้ออันนี้พี่น้องนะระเบิดไข่ไซตามะบวกไอเทมเลียบวกท่าทั้ง3อันนี้399แล้วก็ท่า399สวยท่าโคตรเท่แล้วไม่หัวใครวะ จัดไม่ต้องจัดเลยจัดเลย ลดราคาผมไม่ซื้อครับ ไว้ใส่ทันที บวกกันบวกอีก 399สวย บวก399แล้วก็ไปเอาระเบิดไอวอลอยู่ไหนบ้างนะ แล้วก็บวกอีก399บวก399ประมาณเบิร์ดเพชรบ่หลายดอก ใช่ล่ะ อ๋อ5 ขวบไง ซื้อไปต้องซื้อเลยว่ามันเอามาขายแล้วก็โอเคนะใช่ไหมอันเมื่อกี้เบิร์ดพัดกับเพชรอันนี้กันละ399นึงอู้เอามาขายแล้วก็ดีด้วยล่ะโอ้ my god นี่มันสุดยอดขนาดนี้เหรอไม่น่าเชื่อเลยจะเอามาขายดีเนี่ยแต่งตัวกันเนี่ย
สวยสวย
สวยสวยนะเว้ยขอบคุณครับ วนหาวนเดี๋ยวเขาจะไปจัดคอลเลกชันซะบึงนะเดี๋ยวเขาต้องใส่มัดนะทุกคนเขาต้องใส่มัดก่อน นะฮะ first นี่บ่ะ เวลาโซกหมัดมันสิใหญ่เว้ยเอานะแสดงในล็อบบี้ใส่หมัดไม่ต้องถือปืนแล้วก็ไอวอลพี่น้องไอวอลไหม เดี๋ยวโชว์ไอวอลไหมกันโอ้โหเท่พี่น้อง อย่างไหนแก้ว โอ้ ใส่ต่อมาใส่ต่อมานะฮะทั้งไอวอลทั้งหมัดอย่างเนี่ยเบาเลยครับสวยป๊อดไอวอลมี skin อยู่24อันนะเกินไป24อันเนาะโอ้โห โหดร้ายเกินไปแล้วเนี่ยทำไมมันหลายเติบขนาดนี้เนี่ย โอ้ my god มันหลายจริงนะเนี่ยโอ้โห อย่างอีกคือมันอ่ะทาทางคอลเลกชัน แล้วก็ทาทางใช่ละ เอาทาทางไปใส่ก่อนทางไปใส่ก่อน ใช่ละ ทาทางใส่ต่อมาสวยมัดแล้วก็ โอเคสวยโคตรเท่วะ ว่าละบุละโคตรเท่วะอ๋อ แอร์บอร์ดไฟใหม่ละเท่แล้วสวยพี่น้องประมาณนี้พี่น้องนะโอ้โหโคตรท่าทางเลยอ่ะ ว้าโอ้โหน่ารักแอบเบี้ยววิดีวะ โอ้
I'm the leader of the
มัดพี่น้องมัด พวดแล้วเจ้าไม่ก็ โคตรเท่เลยเอาไหมโซ่ว่าจะเตรียมได้หมอโซ่ว่าจะเตรียมโอ้ สุดยอด เอาไหม
I'm the leader of
โซ่จะเตรียมได้อู้ ทะลุจ่อได้ป่ะรุ่นเนี่ย ทะลุจ่อได้ป่ะรุ่นเนี่ย โคตรเท่บอกเลยต้องจัดแล้วด้วยพี่น้อง สวยคุ้มค่าอยู่รอบเนี่ยคุ้มอีหลี
Nope.
เพราะมันบ่อันนี้ให้มันขายเลยไง ทั้งอันไอวอทั้งอย่างขายเลยดีดีดีนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์พี่น้องนะกดหัวใจคอยเลยพี่น้องกดไลค์กดแชร์คอยดูระบบพี่น้องนะ
Yeah.